ที่จอดอยู่ด้านล่างของพระมหาเจดีย์มหาราชมงคล วัดปากน้ำภาษีเจริญ มีอยู่สองคันนะครับ มีคันนู้นกับคันนี้ เป็นรถยนต์ที่ผลิต ปี หนึ่งเก้าสามหก ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับ ประมาณพศ สองสี่เจ็ดเก้า ถึง สองสี่แปดแปด ได้รับถวายจากจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าประคุณสมเด็จให้นำมาเก็บไว้เพื่อการศึกษานะครับ ก็สวยงามมาก ใครชอบรถแนวนี้ก็มาดูได้นะครับ เป็นรถหลายปีแล้วนะครับ